เช้าๆอากาศเย็นๆนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ ตอนเช้าเช้าเลยกี่โมงแล้วตอนนี้ โอ้โหยังมันไม่เช้าแล้วนะ
4:30ค่ะ
4:30แล้วนะพี่ๆเพื่อนนะครับ 4:24 นาที23 นาทีเนาะ เรายังไม่ได้เปิดผ้าม่านด้านบน เพื่อที่จะให้แสงแดดสาดส่องเข้าถึงเนาะเพราะว่ามันเย็นมากพี่ๆเพื่อนนะด้านบนเราจะเป็นหลังคาพลาสติกใสนะ แล้วทีนี้หิมะมันลงมา วันหนึ่งหรือ2 วันที่แล้วนะครับผมหิมะลงมาเยอะแล้วทีนี้หิมะกำลังละลายโดนแดดโดนอะไรมันละลายแล้วความเย็นมันจะเย็น มากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราปิดนะครับให้ได้อุณหภูมิให้มันพอประมาณเราจะได้เปิดแสงแดดให้แสงแดดมาดีก่อนนะ มาในคลิปนี้หนุ่มเกษตรนะครับน้องแหม่มนะครับทีมงานหนุ่มเกษตรด้วยกันนะครับ มา ทำสูตร การชำวางข้อของ Anturium ได้ตัวไหนมานะครับตัวนี้ตัวรู้สึกว่าที่ไทยก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับจะเป็นตัวไม่มีหนุ่มเกษตรไม่มีภาพตัวอย่างให้ดูจะเป็นตัวที่ ยาวๆนะครับผมใบยาวๆจำชื่อไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวหนุ่มเกษตร จะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับว่ามันเป็นตัวไหน เราสั่งข้อ มาจากไหนก็ไม่มาจากจีนหรือมาจากสหรัฐก็ไม่รู้นะครับผม ก็สั่งค่อนข้างมาเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเราใส่กล่องโฟมนี้ก็ประมาณ 70-80 กล่อง หรือใส่ถาดพลาสติกนะครับผม นั้นสูตรที่เราชำข้อเนี่ยส่วนมากนะในเกาหลีใต้นะ สวนใหญ่ๆของเพื่อนเฒ่าแก่เขาซื้อมานะครับผมเอามาแล้วชำแล้วตายเน่าเสียหมดเลย แล้วทีนี้มาดูสูตรหนุ่มเกษตรบ้าง ว่าหนุ่มเกษตรจะทำยังไง แล้วก็เป็นบททดสอบทดลองนะครับสูตรของหนุ่มเกษตรด้วยนะครับเฒ่าแก่ก็ไม่รู้ ว่า ชำข้อ Anturium จะชำแบบไหนเขาลองวิชาหนุ่มเกษตรพูดง่ายๆเลยนะครับจะลองวิชาเราด้วย ในฐานะที่เขาเป็นเฒ่าแก่เราเขาก็ยัง อยากจะลองนะครับลองวิชาเรานะครับผมหนุ่มเกษตรจะทำให้ดูว่า ทำแบบไหนแล้วก็วิธีแนวทางนะครับพี่ๆเพื่อนสามารถเอาไปทำได้ไหมนะครับเนี่ยตอนนี้เรามีอะไรบ้าง มะพร้าวสับนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องแช่น้ำสัก2 คืนก่อนคืนหนึ่ง2 คืนโอเคนะครับผมแช่น้ำแล้วก็เทน้ำออกให้มันหมาดเลยอย่าให้มันแฉะจนเกินไปให้มันอมความชื้นอยู่ประมาณนี้นะครับผมให้อมความชื้นอยู่ประมาณนี้ พอแล้ว ขอให้มีน้ำ โอเค นี่นะครับแช่น้ำไว้ก่อนเพราะว่าเราทำจำนวนเยอะนะครับพี่ๆเพื่อนเราต้องใส่ถาดโฟมหรือถาดพลาสติกตรงนู้นนะครับ มะพร้าวสับนะครับผม หนุ่มเกษตรจะทำอย่างละ หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนนะครับแล้วอีกนอกเหนือจากนั้นก็คือ หิน ภูเขาไฟเม็ดดำหินเบาดำอะไรนี่แหละนะครับผมประมาณนี้เบอร์นี้ ใส่ไปด้วยเพื่อที่จะให้ความโปร่งอย่าให้ ดินพวกช้ำข้อนะพี่ๆเพื่อนต้องให้โปร่งที่สุดแล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่ในวัสดุชำของเรา นะครับอย่าให้แห้ง นะครับเอาให้มันมีความชุ่มชื้นพอดีพอดีปานกลาง ปานกลางนะครับผม มีอีกอะไรอีกคือถ่าน พวกนี้นะครับเรามาฉีดน้ำล้างพวกฝุ่นพวกอะไรออกนะครับผมน้องแหม่มเอาน้ำมาฉีดถ่านอีกสักครั้งนี้ เพื่อที่จะให้ อะไรนะฝุ่นละอองความ เนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ย เราเจาะถังนะครับเจาะถังด้านล่างนะครับผม ฉีด ถ่านมันช่วยให้ความเย็นแล้วก็เก็บความ ชุ่มชื้นได้ดีนะครับแล้วก็ไม่แฉะ แล้วก็ไม่ทำให้ ของเสียง่าย สังเกตได้ว่าเราทำไมต้องใช้ถ่านเอาไว้ในตู้เย็น กลิ่นเหม็นจะไม่มี นะครับผมดังนั้นพวกนี้จะช่วยให้ท่อนพันธุ์ชนิดต่างๆนะ มันจะช่วยได้เยอะเลยพี่ๆเพื่อนลองเอาไปทำดู แล้วเพอร์ไลท์ ไม่ใช่เพอร์ไลท์ก็ต้องมีด้วยนะครับแล้วก็สเปกน้ำมอสแช่น้ำนะครับ สักคืนหนึ่ง อย่าให้แฉะจนเกินไปให้ได้ประมาณนี้ให้เก็บความชื้นประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ เนี่ยอย่างละส่วนเลยหนุ่มเกษตรจะใช้นะครับผมมีมะพร้าวสับถ่านสเปกน้ำมอสแล้วก็เพอร์ไลท์ต้องเม็ดใหญ่ๆหน่อยนะ เพอร์ไลท์หนุ่มเกษตรเตรียมแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันหินภูเขาไฟต้องแช่น้ำไหมเนี่ยหนุ่มเกษตรแนะนำต้องแช่น้ำด้วยนะครับเขาจะได้มีอมความชื้นด้วย พอแล้วไปดูกันว่าหนุ่มเกษตรจะทำยังไง นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรลองวิชาของหนุ่มเกษตรเลยก็ว่าได้นะครับเป็นครั้งแรกที่ เรานำท่อนพันธุ์ ไม้ที่ ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับในสวนในเกาหลีใต้ นะครับอาจารย์ใหญ่ๆในเกาหลีใต้เพาะตายหมดเพาะเปื่อยเน่าหมดหนุ่มเกษตรไม่ได้ว่าหนุ่มเกษตรเก่งนะก็คือ เราเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราทำเล็กๆน้อยๆ ตัดชำวางข้อ Anturium หรือหั่นชิ้นตาย บุษราคำ Anturium ชนิดต่างๆเนาะ หนุ่มเกษตรทำมาแล้ว มันได้ผลนะครับผมดังนั้นก็ จะมาทำให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะจะได้ผลไม่ได้ผลค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่หนุ่มเกษตรว่าน่าจะไม่พลาดนะครับผม ไปดูกันเดี๋ยวเอาหินภูเขาไฟแช่น้ำอีกต้องแบบเนี่ย ถังไหน เอาถังนี้ หรือว่าเราจะเอาที่ว่ามันระบายน้ำได้ดีกว่า มันจะได้เทออกง่าย เอาล้างให้หน่อย นี่ล้างให้หน่อย วันนี้ลูกมือมีน้องแหม่มนะครับน้องหัวเหม็นหยุดนะครับผมหยุดงาน ประมาณนี้แหละพี่ๆเพื่อน นะครับอันไหนที่มัน มีประโยชน์อันไหนที่ว่าอุ้ยสั่งข้อสั่งอะไรนะสั่งท่อนพันธุ์ ไม้ชนิดไหน ทุกๆชนิดฟิโลมอนสเตล่าชนิดต่างๆ จะทำยังไงดีจะเอาวัสดุปลูกแบบไหนดี ลองทำดูนะครับพี่ๆเพื่อนอันนี้ก็คือเราเรียนรู้ ด้วยการทดลองลองผิดลองถูกมานะครับอยู่สวนใหญ่ๆอย่างนี้เราต้องเรียนรู้นะครับเท่าแก่เขาสั่งไม้มาเราก็ต้องทำได้นะครับ ไม้ตัวไหนมาเราก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้นะครับเหมือนซ่อมรถเลย <laughs> พูดง่ายๆเหมือนซ่อมรถนะครับ ซ่อมรถเอามาผ่าเครื่อง ตรงไหนเสียตรงไหนมีดีตรงไหนเราพยายามจับจุดตรงนั้นนะครับเอาแล้วเอามาแก้ นะครับผม สูตรนี้นะครับจำหน่ายเลยนะครับแช่น้ำ จำหน่ายแบบใส่น้ำนะครับ แช่น้ำไปเลย จะได้เห็นว่า ไม้ที่เราตัดนะครับมีรากแล้วนะ เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่ว่าดีเยี่ยมมากนะครับ พวกไม้โยอิแล้วก็ฟิโลชนิดต่างๆมอนเตล่าชนิดต่างๆเนาะ นะครับผมหรือสเปนดิตนะครับจอร์จบรูโน่หรือโดมิติคัมสตรอเบอรี่เช็คนะครับผมแล้วก็ ฟลอริดาบิวตี้นะครับผม เราจะไม่ปลูกลงดินนะพี่ๆเพื่อน วันนี้เอาคู่ออกหลายต้นนะครับนาริต้าเนาะ ออกหลาย ต้นนะครับออกหลายต้นเลย สาวๆก็ซื้อนะครับสาวๆที่เกาหลีเนี่ยนะครับตอนนี้นี่เกาหลีนะครับซื้อ นะครับชาวเกาหลีซื้อพวกไม้แพงๆในราคาดีราคาดีๆเนี่ยซื้อ กันโหดโหดทั้งนั้นเลยนะครับราคาก็โหดสามารถซื้อกันได้นะครับผมนะสาวๆเขาก็ซื้อกัน นะครับ เขาให้ความสนใจมากเลยดูไม้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดู วันนี้น้องแหม่มเขาก็ กำลังเตรียมนะครับเตรียมความพร้อม
สวัสดีค่ะ
เดลีด่างเหลืองยังมีจำหน่ายเหมือนเดิมนะพี่ๆเพื่อนนะครับผมแล้วก็จะเป็นไทคอนต้นเบบีนะครับ ความสูงอยู่ที่18เซนนะครับผม ลายแบบจัดๆนะพี่ๆเพื่อนแล้วก็พิงค์เลดี้นะครับถ้าไหนสนใจก็รีบทักกันเข้ามา เดลีก็มีนะครับผมแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นตัวประกายดาวแล้วก็ตัวเหลืองตัวขาวนะครับพี่ๆเพื่อนแล้วก็จะเป็น พิงค์เลดี้ น้องแหม่มยกให้ดูหน่อย นะครับ Pink Lady ก็มี นะครับผมเอาไปขยายพันธุ์ไว้นะพี่เพื่อนนะครับเอาไปขยายพันธุ์ไว้ตอนนี้น้องแหม่มเขากำลัง ล้างนะครับถอดกระถางล้างรากก่อนนะครับตามเตรียมความพร้อมแล้วก็ไปแช่น้ำ นะครับผมส่งวันอังคารนี้นะครับท่านไหนที่รอหนุ่มเกษตรอยู่นะครับผม ก็ไม่ได้หายไปไหนนะที่ว่าโอนเงินมาแล้วนะครับโอนค่าต้นไม้อะไรแล้วแต่ว่าช่วงนี้มันหยุดตรุษจีนยาวนะครับขนส่งเพิ่งเปิดเพิ่งได้วัน นะครับเป็นวันอังคารนี้นะครับผมอังคารจะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปที่หนุ่มเกษตรต้องทำนะครับเกี่ยวกับ ข้อ Anthurium นะครับผม คือจะให้ดูจำชื่อไม่ได้หรอกนะครับไม่ค่อยเก่ง เรื่องภาษาด้วยนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆเพื่อนดูแล้วกันว่าตัวนี้เนี่ย นะครับค่อนข้างที่จะ หายาก นะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับที่เกาหลีราคาท่อนพันเท่าไหร่นะ ที่ว่า เท่าแก่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
อะไรอะ
เนี่ยท่อนพัน Anthurium เท่าไหร่นะ หนึ่งท่อนเท่าไหร่นะ ประมาณคร่าวๆ น้องแหม่ม จำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วเมื่อวานแกพูดอะไร
นะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะพี่ๆเพื่อนนะครับ เนี่ยเราสั่งท่อนพันมาประมาณนี้นะครับเนี่ย ตอนนี้หนุ่มเกษตรก็ทำชำแหละเรียบร้อยนะครับผมไอตัวที่เน่านะตัวที่เน่าเราก็ป้ายยากันตัดแผลเน่าออกอะไรออกนะครับเอาไปตากแดดผึ่งแดดไว้ก่อน นะครับเนี่ย หลังจากนั้นพอแห้งแล้วเอามาแช่น้ำยานะครับผม อีกรอบนึงนะครับไอตัวนี้ก็จะเป็น ช่วยเร่งระบบรากแล้วก็ช่วยการฆ่าเชื้อด้วยนะครับผมมี2ตัวรวมกัน แต่เป็นยาตัวยาเกาหลีนะหนุ่มเกษตรไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับผมไม่ได้ขายยา นะครับไม่ได้ขายยา ไม่ได้ขายยาพี่ๆเพื่อนก็ ที่ไทยเราก็ยาดีๆเหมือนกันพี่ๆเพื่อนนะไม่ต่างกันนะครับผม ที่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่แหละ ที่เกาหลีนะครับราคาไม่ต้องเปรียบเลยนะครับท่อนหนึ่งก็เป็นหมื่น นะเป็นหมื่นไทยนะ เห็นตั้งแต่เขาบอกนะครับผมก็คือน่าจะใช่เพราะว่าที่เกาหลีใต้นะครับไม้แต่ละตัวราคามีค่าทุกตัวเลยนะ เราหนุ่มเกษตรจะพาไปชำแล้วก็จะเข้าไป อนุบาลอบไว้ก่อน รอให้พวกเขาแตกหน่อแตกตาเอ้าน้องเมย์เล่นภูอะไรอ่ะ จะเอาไปเคี้ยวหมากหรืออะไร ดูน้องเมย์ทำอะไรครับ เอาน้องเมย์ทำอะไรสวัสดี FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
น้องเมย์ทำอะไรครับ
ตัดชั้นค่ะ
ตัดชำนะครับผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำดีนะครับพวกไม้ การ ขยายไม้นะครับผม ในยุคใหม่นะพี่ๆเพื่อน แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะชำได้ทุกๆชนิดนะพี่ๆเพื่อนเราก็ต้องศึกษาด้วยว่าตัวไหนมันสมควรที่จะตัด ทำนะครับเราช่วงนี้เราตัดทำสร้างจำนวนเยอะๆก็จะทำประมาณนี้นะครับผมมีอะไรอ่ะหินภูเขาไฟแล้วก็เพอร์ไลท์แล้วก็น้ำเปล่านะครับ ไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้พวกน้ำยา เร่งระบบรากไม่ต้องใช้นะครับพี่ๆเพื่อน อันนี้เปลี่ยนน้ำยัง แล้วเราต้องเช็คอาทิตย์ละครั้งนะครับผมต้องเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้งจะดีเลยนะครับต้องให้น้ำใสสะอาด เนี่ยน้องเมย์เขาทำเรียงเป็นมัดเป็นมัดแล้วทำไงน้องเมย์อ๋อนี่นะครับผมตะแคงไว้นึกว่าโอ้เขามีเคล็ดลับเขานะครับ เนี่ย ประมาณนี้ซิงโกเนียมทำดี ตอนนี้น้องโฮเมนก็ ปลูกพลู7สีพลู3สี นะ เนี่ยชำด้วย เนื้อดินนะครับพิษมอสแล้วก็เพอร์ไลท์เนี่ยท่อน ตัดท่อนละเท่าไหร่อ่ะ10 เซน นะครับ10 เซน15 เซนก็แล้วแต่นะครับผมแต่ถ้าอยากให้ดีอยากให้ชัวร์ก็15 เซน ขึ้นไปนะครับผม มันค่อยจะได้ผลดีนะครับสั้นมากก็ เน่าง่ายนะเพราะว่าอัตราการงอกมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผม โอ้ย กล้องสะบัด วันที่เท่าไหร่นะ วันที่5 วันที่5 กุมภานะครับผม ก็หนุ่มเกษตรเริ่มปลูกแล้วนะครับผมปลูกแล้วไอ้ตัวไหนที่มัน น่าจะสมบูรณ์ อันนี้น่าจะเป็นปลายยอดนะครับ ปลายยอดแล้วหนุ่มเกษตรจะล่อก่อนเลย นะครับ เราจะไม่ตัดนะ เราจะไม่ตัด ถ้าในลักษณะที่เราตัดนะครับ แผลมันก็จะช้ำไปเรื่อยพอเวลาเรารดน้ำ หรือเราอบนะครับผมอัตราการเน่าเปื่อยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมดังนั้น ให้เขารอดก่อนให้เขามีหน่อมีระบบรากมาก่อนนะครับผมให้แตกหน่อแตกอะไรขึ้นมาก่อนเนาะ นะครับ เราค่อยมา ตัดแยกอีกทีหนึ่งนะครับผมเราชำเป็นท่อนอย่างนี้ไว้ก่อน นะครับถ้าในลักษณะที่เราตัดเลย นะครับมันค่อนข้างที่จะมีราคานะครับผมเราก็ เสี่ยงนะครับเสี่ยงเรา ครั้งแรกที่หนุ่มเกษตรได้ชำนะครับผมลองวิชาหนุ่มเกษตรด้วยซ้ำไป นะครับดังนั้นก็ นะครับ เนี่ยดินต้องให้โปร่งที่สุดนะครับ Anturium เป็นไม้ตัวนี้น่าจะ การชำยังไงหนุ่มเกษตรก็เอาโอเค แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันประมาณสักเดือนหนึ่งเนาะนะครับ วันนี้ก็วันที่5 กุมภานะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับ ประมาณ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมว่ามันจะได้ผลมากน้อยขนาดไหนนะครับ ว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับพี่ๆเพื่อนท่านไหนที่สนใจ นะครับสนใจ สูตรนะครับวิธีแนวทางนะครับผมก็ สามารถดูได้นะครับผมกับช่องเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนี่แหละนะครับหนุ่มเกษตรอัปเดตให้ดูกันเป็นประจำนะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับเข้าไปติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม เพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับพิมพ์เกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะเดี๋ยวก็จะเด้งขึ้นมาเองนะครับผม นั่นก็ แนวทางหนุ่มเกษตรนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อน ทำไมถึงรีบเพราะว่าตอนนี้เราปิดผ้าม่านด้านบนนะครับแสงสว่างจะไม่มี พอหลังจากปลูกเสร็จประมาณนี้นะครับผมด้วยกล่องโฟมนี่แหละ พลาสติกรองด้วย นะครับน้ำไม่ต้องรดนะครับผมพี่ๆเพื่อนน้ำไม่ต้องรด เพราะว่าเขามีความชุ่มชื้นอยู่ใน วัสดุ ชำของเราอยู่แล้วนะครับผมสเปกน้ำมอสหินภูเขาไฟนะครับมันมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ อะไรอะมะพร้าวสับ นะครับเพอร์ไลท์ นะครับผมเขามีแล้วก็มีถ่าน ดังนั้นความอบเวลาอบเขาจะมีไอ้น้ำนะความชุ่มชื้นเขาจะหล่อเลี้ยงของเขาเองนะครับไม่ต้องรดน้ำถ้ารดน้ำเดี๋ยวท่อนพันธุ์จะเน่าเสียได้นะครับ แล้วก็ถ่านช่วยทำให้ความเย็นแล้วก็หินช่วยทำให้มีความเย็นนะครับก็จะ หล่อเลี้ยงท่อนพันธุ์อยู่ตลอดนะครับผมดังนั้น เราปลูกเสร็จก็เอาไว้นะครับในห้องอบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ ปลูกเสร็จก็จะเอาไว้ในห้องอบแล้วก็จะปิด ผ้าลงนะครับอบไว้ความร้อนอย่าให้เกิน40องศานะครับ อบอยู่ในแสง สว่างสาดส่องเข้าถึงนะครับไม่ต้องให้โดนแดดโดยตรง ถ้าโดนแดดโดยตรงนะครับจะทำให้ท่อนพันธุ์เรา ร้อนจนเกินไปหรือวัสดุปลูกชำเรานะครับ แห้งแล้วก็ พูดง่ายๆก็คือเสียหายได้นะครับผมแล้วก็ต้นพันธุ์เราเสียหายได้ด้วยนะครับผมดังนั้นก็ เป็นกำลังใจให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ